สลับไปดูภารกิจของนายกกันบ้างวันนี้ไม่ได้เข้าสภานะคะถูกฝ่ายค้านทวงถามเหมือนกันนะต้องการจะให้ไปตอบกระทู้แต่ว่านายกเนี่ยวันนี้นี่เดินทางไปที่ภูเก็ตนะคะไปประชุมบูรณาการการแก้ปัญหาพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเพื่อรองรับการเติบโตของการท่องเที่ยวค่ะวันนี้นายกเป็นประธานการประชุมบูรณาการแก้ปัญหาพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะคะเพื่อรองรับการเติบโตของการท่องเที่ยวมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกระทรวงคมนาคมกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและหน่วยงานในพื้นที่เข้าร่วมประชุมด้วยนายกระบุว่าการลงพื้นที่มาติดตามงานครั้งนี้อย่างที่เห็นว่าปีที่แล้วมีตัวเลขนักท่องเที่ยวใกล้กับเข้ามาเหมือนเดิมแล้ว
ค่ะ
เหมือนก่อนช่วงการระบาดของโควิด -19 เลยซึ่งถือว่าเป็นการปรับตัวที่ดีขึ้นนักท่องเที่ยวประมาณเกือบ1/4ของนักท่องเที่ยวทั้งหมดเนี่ยมาที่จังหวัดภูเก็ตซึ่งการท่องเที่ยวภูเก็ตอยากจะให้มีการโฟกัสมากขึ้นเรื่องของการท่องเที่ยวแบบพรีเมียม
อ๋อ
คือเน้นไปที่กลุ่ม high-end เลยอะแล้วก็การค้าขายของชาวบ้านเรื่องของรถแท็กซี่ซึ่งรัฐบาลจะช่วยเหลือในเรื่องของใบอนุญาตหรือท่าเรือที่ปลอดภัยก็เป็นธุรกิจขนาดใหญ่ในภูเก็ตอีกด้วย รวมถึงการเดินทางในภูเก็ตนะคะนายกขอให้เร่งรัดการก่อสร้างให้แล้วเสร็จและให้วางแผนทำ Mass Transport ที่เชื่อมต่อนักท่องเที่ยวลงสนามบินมาก็สามารถเข้าสู่เมืองได้ง่ายๆส่วนเรื่อง Soft Power จะให้มีการจัดเทศกาลด้านการท่องเที่ยวใหญ่ๆในจังหวัดภูเก็ตโดยหารายได้จากการท่องเที่ยวเป็นรายได้หลักที่ต้องโฟกัสแล้วก็ดูแลให้ดีด้วยรวมถึงนายกบอกว่าต้องปราบผู้มีอิทธิพลด้วยนะสิ่งผิดกฎหมายต่างๆอยากให้ตำรวจโฟกัสเรื่องนี้อย่างจริงจังเพราะไม่อยากให้ประชาชนรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยไม่อยากให้ใครไปพูดว่าคนมีตังมีอิทธิพลสุดท้ายทำอะไรไปก็จบเรื่องแต่ประชาชนกลับไม่ได้ถูกการดูแลที่ดีนะคะแล้วก็บอกว่าผู้มีอิทธิพลเนี่ยคือบางครั้งมีเรื่องของหนี้สินเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมมีเรื่องของการขู่เข็นเรื่องเงินทองต่างๆเรื่องของการโดนหลอกจึงอยากเน้นย้ำเรื่องกฎหมายให้ใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาดด้วยเพราะกฎหมายเรามีอยู่แล้วไม่อยากให้ละเว้นยกเว้นในเรื่องของกฎหมายบางข้อหากจริงจังกับประชาชนมากเกินไปก็จะรู้สึกไม่ปลอดภัยเหมือนกันคือก็เน้นให้เจ้าหน้าที่เนี่ยทำงานอย่างจริงจังให้มากขึ้นค่ะ
หลังจากที่ลงพื้นที่จุดแรกนายกไปจุด2ค่ะไปเปิดงานแสดงเรือนานาชาติแห่งประเทศไทยนะแล้วก็ Luxury Lifestyle ที่ท่าเทียบเรือยอชต์เฮเว่นมารีนาจังหวัดภูเก็ตนะคะซึ่งเขาจะมีการจัดแสดงไปจนถึง 12 มกราคมและถัดจากงานนี้คุณผู้ชมอีกหนึ่งจุดที่เป็นไฮไลท์เลยนายกไปนู่นนะคะ ติดตามศูนย์เฝ้าระวังพยูนแล้วก็สัตว์ทะเลหายากที่หาดบางขวัญตำบลโคกลอย
ค่ะ
อำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา จุดนี้นายกไปเจอพยูนเจ้าบุญรอด นายกถามมีแค่ตัวเดียวเองเหรอ ย้ายมาจากไหนเนี่ย ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าไอ้เจ้าพยูนบุญรอดเนี่ยพบกันครั้งแรกก็นู่นนะคะ เมื่อพฤศจิกายน ตั้งชื่อมันว่าบุญรอด เพราะว่ามันชอบลอดไปลอดมาใต้สะพานนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยคือพบพยูนเข้ามาในพื้นที่เนี่ยทีละตัวเดียว หลังปีใหม่ก็มีตัวนี้ตัวเดียวก็คือบุญรอด ซึ่งบุญรอดเนี่ยหนักกว่า100 โลอะค่ะ ส่วนตัวไหนชื่ออะไรเจ้าหน้าที่เขาแยกได้หมดนะคะ เพราะว่าเขามีการจำแนกอัตลักษณ์ แล้วก็มีการตั้งชื่อ นายกบอกว่าหลังจากนี้นะ ให้ความสนใจเรื่องของการปลูก watercress ซึ่งเป็นพืชทดแทน อาจจะเป็นอาหารให้กับพยูน
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยอยากจะให้เร่งหาพืชทดแทนนะ สั่งการให้เร่งขยายพันธุ์หญ้าทะเลเพื่อความอุดมสมบูรณ์ต่อระบบนิเวศทะเลไทยนะคะ
ค่ะ